กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง และท่านผู้ใหญ่ที่เคารพทุกท่านครับ เคยไหมครับ โบที่ดื่มน้ำมะพร้าวเย็นๆ แล้วคิดว่าเป็นยาวิเศษ แต่ทราบไหมครับว่าสำหรับอับคน สี่ กลุ่ม สิ่งนี้อาจกลายเป็นยาพิษเงียบที่ทำให้ความดันตกวูบได้ ในฐานะคุณหมอประเสริฐ ผมเคยเห็นยายบัวต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเพื่อยมเพราะดื่มผิดวิธีมาแล้ว วันนี้ผมจะเปิดความลับให้ท่านดื่มได้อย่างปลอดภัย และห้ามพลาดช่วงท้ายที่สำคัญมากก่อนเริ่มหากใครเคยดอกอื้มแล้วเวียนหัวช่วยพิมพ์คำว่า มีบอกกันหน่อยนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ประโยชน์ เจ็ด อย่างที่วิเศษสุดหากท่านดื่มทอุกวิธีเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกซึ่งเป็นเรื่องที่ผมห่วงใยท่านผู้ใหญ่มากที่สุดครับ ข้อที่ หนึ่ง ช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือด สมองแตกและดอดอูแลหัวใจ สิ่งที่คนไว้เรากลัวกันมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่องลมจับ หรือที่ภาษาหมอเรียกว่าโรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจใช่ไหมครับ อยู่ดีๆก็วูบไปหรือแขนขาอ่อนแรงมันน่ากลัวนะครับ แต่ข่าวดีก็คือน้ำมะพร้าวเปรียบเสมือนไม้กวาดวิเศษที่ช่วยทำความสะอาดหลอดเลือดอืดของเราครับ ในทางวิทยาศาสตร์น้ำมะพร้าวช่วยลดไขมัน ตัวร้ายที่เราเรียกว่า แอล ดี แอล และช่วยลดไขมันพอกตับ ซึ่งเป็นตัวการที่ทำให้อืดเราข้นหนืดครับ นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุโพแทสเซียมสูงมาก ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละครับ คือฮีโร่ที่ช่วยคุมความดันโลหิตให้คงที่ช่วยหัวใจของท่านเต้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนจังหวะดนตรีที่ไพเราะไม่เร็วไปไม่ช้าไปครับ ผมมีเรื่องเล่าของลุง มีคนไข้ประจำของผมลุงมี แกชอบทานของทอดของมันจนหมอตรวจเจอว่าไขมันในเลือดสูงปรี๊ดแถมความดันก็เริ่มจะคุมไม่อยู่ ผมเลยแนะนำให้แกปรับเรื่องการกิน เราลองดื่มน้ำมะพร้าว สดวันละหนึ่งแก้วครับ เชื่อไหมครับว่าผ่านไปไม่กี่เดือน ลุงมีเดิน ยิ้มแก้มบุรีมาหา ผมที่คลินิกผลเลือดของแกดีขึ้น อังหน้าตกใจไขมันเหลวลดลง ความดันก็นิ่งขึ้น ลุงมีบอกผมว่ารู้อย่างนี้ดื่มตั้งนานแล้ว ดังนั้นถ้าท่านอยากหัวใจแข็งแรงเนี่ยลองดื่มวันละแก้วว่าดูนะครับแต่ย้ำว่าแค่วันละแก้วก็พอนะครับ ข้อที่สองเนี่ยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเป็นเกราะป้องกันโรค ข้อนี้สำคัญมากครับ เดี๋ยวอยู่นี้ดินฟ้าอากาศบ้านเราเอาแน่ เอานอนไม่ได้เดี๋ยวร้อนจัด เดี๋ยวฝนตก คนสูงวัย อย่างเราภูมิคุ้มกันลดลงตามวัยก็เลยป่วยง่าย เป็นหวัดอ้ายใช่ไหมครับ น้ำมะพร้าวคือกองหนุนชั้นดีเลยครับ เพราะมันอุดมไปด้วยวิตามิน B วิตามิน C และที่เด็ดคือกรดลอริก lauric acid ครับ ท่านอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร คุณหมอจะบอกว่ามันคือสารตัวเดียวกับที่พบในน้ำนมแม่ครับ สารนี้มีความสามารถพิเศษในการต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียและไวรัส เมื่อเรามีทหารเอกคอยปกป้องร่างกายครับ วันไหนที่ท่านรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว เหมือนจะเพลียๆ ลองจิบน้ำมะพร้าวสักแก้วว่าครับ มันจะช่วยเติมพลังให้ท่านสดชื่นขึ้น และช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ดีขึ้น เหมือนได้ชาร์จแบตเตอรี่ให้ร่างกายเลยครับ อที่ สาม ต้านอนุมูลอิสระและชะลอความแก่ชรา ใครว่าแก่แล้วต้องปล่อยตัวให้เหี่ยวเฉา ผมคนหนึ่งละที่ไม่ยอมน้ำมะพร้าวมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากครับ ทั้งวิตามินซีและซีลีเนียม สารพวกนี้จะไปช่วยจับกินเจ้าอนุมูลอิสระที่เป็นตัวการทำให้เซลล์เราเสื่อมทำให้เราแก่เร็วและเสี่ยงเป็นมะเร็งครับ ถ้าท่านผู้ใหญ่ตื่นเช้ามาแล้ว ดื่มน้ำมะพร้าวสดสักแก้ว มันจะช่วยล้างพิษในร่างกายครับ ช่วยให้ผิวพรรณของท่านดูชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน เหมือนใบไม้แห้ง ยิ่งถ้าท่านออกกำลังกายเบาๆ รำมวยจีน หรือเดินแกว่งแขนและดื่มน้ำมะพร้าวตามผิวพรรณท่านจะดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล จนลูกหลานต้องทักว่าคุณตา คุณยายไปทำอะไรมาทำไม ดูหนุ่มขึ้นสาวขึ้นฟังแล้วชื่นใจไหมครับ ข้อที่สี่ ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้เป็นเบาหวาน มาถึงข้อนี้หลายท่านคงส่ายหน้า แล้วบอกคุณหมอว่าฉันเป็นเบาหวานหมอห้ามกินหวานไม่ใช่เหรอ ใจเย็นๆครับท่านผู้ใหญ่ เรื่องนี้เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนิดหน่อยครับ จริงอยู่ที่คนเป็นเบาหวานต้องระวังน้ำตาล แต่น้ำตาลในน้ำมะพร้าวสด เป็นน้ำตาลธรรมชาติครับ และมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำไม่ได้ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งปรี๊ดเหมือนกินน้ำอัดลมหรือขนมหวาน อาเปเซียมที่สำคัญในน้ำมะพร้าว มีแมกนีเซียมครับ เจ้าตัวนี้จะช่วยให้อินซูลินในร่างกายเราทำงานได้ดีขึ้น แปลว่าร่างกายจะนำน้ำตาลไปใช้ได้เก่งขึ้นนั่นเอง มีงานวิจัย พบว่าการดื่มในปริมาณที่พอเหมาะช่วยคุมน้ำตาลหลังมื้ออาหารได้ดีด้วยนะครับ อย่างป้าน้อยคนไข้ของผม แกเป็นเบาหวานมานานแล้วอ่ะแกกลัวมากไม่กล้า แตะน้ำมะพร้าวเลย ชีวิตแกก็ห่อเหี่ยวเพราะชอบกินแต่ไม่กล้า ผมเลยบอกสูตรลับให้แกครับว่าป้าน้อยดื่มได้นะ แต่ขอแค่แก้วเล็กๆประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีพอครับ และต้องดื่มตอนเช้าหรือหลังเดินออกกำลังกายห้ามใส่น้ำตาลเพิ่มเด็ดขาด ตอนนี้ป้าน้อยมีความสุขมากครับ ได้กินของชอบและน้ำตาลก็ยังคุมได้ดีอยู่ ท่านไหนที่เป็นเบาหวาน ลองเอาสูตรป้าน้อยไปใช้นะครับ ถ้าท่านคิดว่าข้อมูลเรื่องเบาหวานนี้มีประโยชน์ ช่วยพิมพ์คำว่า healthy ภาษาอังกฤษ หรือพิมพ์คำว่าสุขภาพดีภาษาไทยลงในคอมเมนต์ให้คุณหมอชื่นใจหน่อยนะครับ ข้อที่ ห้า เติมน้ำและเกลือแร่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่านผู้ใหญ่ครับ เวลาเราท้องเสียหรือวันที่เราขยันอันออกไปทำสวนรดน้ำต้นไม้จนเหงื่อท่วมตัว ร่างกายเราจะอ่อนเพลีย เพราะเสียน้ำและเกลือแร่ไปครับ หลายคนรีบไปชงน้ำเกลือแร่ซองๆ ดื่ม ซึ่งบางทีมันก็มีน้ำตาลและสีสังเคราะห์เยอะนะครับ ผมอยากให้ท่านลองหันมามองน้ำมะพร้าวครับ มันได้รับฉายาว่าเป็นน้ำเกลือแร่จากธรรมชาติ อิที่บริสุทธิ์ที่สุด มีทั้งโพแทสเซียม แมกนีเซียม โซเดียม ครบถ้วนตามที่ร่างกายต้องการเลยครับ ดื่มแล้วร่างกายดูดซึมไปใช้ได้ทันที ท่านจะรู้สึกฟื้นตัวเร็วหายเพลียเป็นปลิดทิ้ง แถมปลอดภัยกว่าสารสังเคราะห์เยอะเลยครับ แต่ย้ำว่าถ้าท้องเสียหนักๆต้องจิบทีละนิดนะครับอับ อย่าดื่มทีเดียวหมดแก้ว ข้อที่ หก ช่วยแก้เมาค้างและดีท็อก ข้อนี้ฝากถึงคุณลุงหรือคุณพ่อบ้าน ที่อาจจะมีสังสรรค์ตามประสาไม่ว่าจะงานบุญงานแต่งหรือช่วงสงกรานต์ตื่นเช้ามามักจะปวดหัวตึบๆ คอแห้งปากแห้งใช่ไหมครับ น้ำมะพร้าวช่วยท่านได้ครับ เพราะมันมีเอนไซม์ที่ช่วยให้ตับขับสารพิษ จากแอลกอฮอล์ได้เร็วขึ้นครับ สูตรเด็ดของหมอประเสริฐอิดคือตื่นเช้ามาให้เอาน้ำมะพร้าวแช่เย็นๆ บีบมะนาวลงไปอักสองถึงสามซีก หรือฝานมะนาวใส่ลงไป คนให้เข้ากันแล้ว ดื่มครับ รสเปรี้ยวๆหวานๆจะช่วยล้างลิ้นขับเสมหะ และช่วยให้ตาทำงานดีขึ้น ท่านจะรู้สึกเมาตาสว่างและสดชื่นขึ้นทันตาเห็นเลยครับ ลองดูนะครับ สูตรนี้รับรองว่าเด็ดจริง ข้อที่ เจ็ด ป้องกันนิ่วในไตโรคนี้ทรมานหนักครับ ปวดทีลงไปนอนดิ้นเลยและคนไทยเราเป็นกันเยอะ เพราะอากาศร้อนดื่มน้ำน้อย แถมชอบทานอาหารรสจัดเค็มนัวๆทั้งน้ำปลาอัมพริกปลาร้าของอร่อยๆทั้งนั้นครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำให้ไตทำงานหนักและเกิดนิ่วได้ง่ายครับ น้ำมะพร้าวมีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะอ่อนๆครับ มันจะช่วยเพิ่มปริมาณปัสสาวะให้เราฉี่บ่อยขึ้น ซึ่งเป็นการช่วยชะล้างตะกอนเล็กๆในไตให้ไหลออกมาก่อน ที่มันจะจับตัวเป็นก้อนอินก้อนใหญ่ครับ นอกจากนี้แมกนีเซียมและโพแทสเซียมในน้ำมะพร้าวยังช่วยป้องกันไม่ให้แคลเซียมไปจับตัวเป็นก้อนนิ่วด้วยครับ ผมมีตัวอ้างของปู่เชื้อ แกเคยบ่นว่าปัสสาวะขัดๆไปตรวจเจอนิ่วขนาดเม็ดเล็กๆ คุณหมอเลยแนะนำให้แกดื่มน้ำมะพร้าวสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง คู่กับการพยายามกินจืดลง ปรากฏว่าไปตรวจอีกทีนิ่วหายไปแล้วครับ ไตสะอาดขึ้นมาก ดังนั้นเพื่อปกป้องไตของอ่าน ลองดื่มน้ำมะพร้าวสลับกับน้ำเปล่าดูนะครับ ส่วนที่สองใครบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ โอ้โห ประโยชน์ของมะพร้าวลูกกลมๆนี่มันไม่ธรรมดา จริงๆ เรามาดูกันทีละข้ออย่างละเอียดเลยครับ ว่าใครบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ กลุ่มที่หนึ่งผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอหรือกำลังท้องเสีย กลุ่มแรกที่ผมต้องขอเตือนอื่นคือท่านที่มีอาการที่คนโบราณเรียกว่าธาตุเย็น หรือคนที่กำลังป่วยครับ ปัญหาก็คือน้ำมะพร้าวมีฤทธิ์เย็นตามตำรายาแพทย์แผนไทยครับ และยังมีฤทธิ์ระบายอ่อนๆอีกด้วย ท่านลองนึกภาพตามผมนะครับ ในวันที่ท่านร้อนรู้สึกหนาวสั่น มือเท้าเย็น หรือกำลังท้องเสียถ่ายไม่หยุด ร่างกายของท่านเปรียบเสมือนกองไฟที่กำลังจะมอดออับเพราะความอ่อนแอครับ หากท่านดื่มน้ำมะพร้าวเข้าไปในช่วงเวลานี้ มันก็เหมือนกับท่านเอาน้ำเย็นจัดๆราดลงไปบนกองไฟที่กำลังจะดับครับ ความเย็นของน้ำมะพร้าวจะเข้าไปทำให้ระบบ ย่อยอาหารของท่านยิ่งทำงานช้าลง ลำไส้จะบีบตัวน้อยลง ส่งผลให้เกิดอาการท้องอืด แน่นท้องอาหารไม่ย่อย และที่แย่ไปกว่านั้นสำหรับคนที่ท้องเสียอยู่แล้ว มันจะไปกระตุ้นให้ท่านถ่ายหนักกว่าเดิมหมดเรี่ยว หมดแรงจนอาจขั้นช็อกได้เลยนะครับ ผมเคยเจอคนไข้ท่านหนึ่งแกท้องเสีย แต่อยากกินน้ำเกลือแร่เลย ให้ลูกไปซื้อน้ำมะพร้าวมาดื่มแทน ปรากฏว่าคืนนอนอันต้องหามส่งโรงพยาบาล เพราะถ่ายจนความดันตกครับ ดังนั้นถ้าท่านป่วยกำลังกินยาหรือท้องไส้ปั่นป่วนขอให้งดน้ำมะพร้าวไปก่อนครับ รอให้ร่างกายฟื้นตัวแข็งแรงดีแล้ว ค่อยกลับมาดื่มเพื่อบำรุงกำลังจะดีที่สุด อับกลุ่มที่สองสตรีมีครรภ์ในช่วงสามเดือนแรก เรื่องนี้ผมอยากฝากท่านผู้ใหญ่ไปเตือนลูกๆหลานๆที่กำลังตั้งท้องด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกหรือสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์ทำไมถึงอันตราย ก็เพราะว่าช่วงสามเดือนแรกเป็นช่วงที่เปราะบางที่สุดของการสร้างชีวิตใหม่ครับ ร่างกายของคุณแม่จะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนอย่างรุนแรงและมดลูกยังไม่แข็งแรงเต็มที่ครับ ในทางวิทยาศาสตร์เราพบว่าน้ำมะพร้าวมีฮอร์โมนเอสโตรเจนตามธรรมชาติ อีและความเย็น ซึ่งปัจจัยเหล่านี้หากได้รับในปริมาณที่มากเกินไป หรือในคนที่มีภาวะมดลูกบีบตัวง่าย อาจจะไปกระตุ้นให้มดลูกเกิดการหดเกร็งตัวได้ครับ ซึ่งนั้นหมายถึงความเสี่ยงที่จะเกิดการแท้งบุตร โดยเฉพาะในคุณแม่ที่ร่างกายไม่แข็งแรง หรือเคยมีประวัติการแท้งมาก่อนครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของหลานตัวน้อยๆในท้อง ผมแนะนำว่าในช่วงสามเดือนแรกให้คุณแม่ดื่มน้ำอุ่นๆ น้ำขิงหรือทานผลไม้อื่นๆไปก่อนครับ อดใจรอสักนิดพอ พ้นช่วงอันตรายเข้าเดือนที่สี่ไปแล้วว่าค่อยเริ่มดื่มวันละนิดละหน่อย เพื่อบำรุงผิวพรรณ ลูกในท้องก็ยังไม่สายเกินไปครับ และที่สำคัญที่สุดควรปรึกษาคุณหมอที่ฝากครรภ์ด้วยนะเอาว่าร่างกายของคุณแม่พร้อมที่จะดื่มหรือไม่ กลุ่มที่สามผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำ ข้อนี้สำคัญที่สุดและเป็นสาเหตุที่ทำให้ยายบัวที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นคลิปต้องเข้าโรงพยาบาลครับ ท่านผู้ใหญ่ครับ เรามักได้ยินแต่ว่าน้ำมะพร้าวดีต่อคนความดันสูงใช่ไหมครับ นั่นเป็นเห็นเรื่องจริงครับ เพราะโพแทสเซียมในน้ำมะพร้าวเนี่ยจะไปช่วยขยายหลอดเลือดและขับโซเดียมทำให้ความดันลดลง แต่ในทางกลับกันสำหรับคนที่มีความดันโลหิตต่ำเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว สิ่งนี้คืออันตรายที่ซ่อนอยู่ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ยายบัวแกเป็นคนผอมแห้งและมีความดันนำอยู่แล้ววันนั้นแกไปเดินตลาดจนเหนื่อยแล้วดื่มน้ำมะพร้าว ตอนท้องว่างเข้าไปสองลูกรวด โพแทสเซียมจำนวนมากเข้าไปสั่งให้หลอดเลือดอืดของแกขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เลือดของแกมีแรงดันน้อยอยู่แล้ว ผลก็คือเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันครับ อาการที่เกิดขึ้นคือแกเลย อิ่มรู้สึกวิงเวียน หน้ามืดเหมือนโลกหมุน มือเท้าเย็นเฉียบ เหงื่อแตกพลัก แล้วก็วูบหมดสติไปเลยครับ โชคดีที่วันนั้นลูกหลานอยู่ บ้านจึงช่วยกันปฐมพยาบาลทัน ดังนั้นถ้าท่านรู้ตัวว่าเป็นคนความดันต่ำหรือหน้ามืดบ่อยๆ ผมขอให้ท่านระวังให้มากครับ ไม่ใช่ว่าดื่มไม่อาได้เลยนะครับ แต่ต้องรู้วิธีดื่ม คือห้ามดื่มตอนเช้าตรู่ที่ท้องว่างเด็ดขาด และห้ามดื่มรวดเดียวหมดแก้วครับ ให้ใช้วิธีจิบเพียงเล็กน้อยหลังทานข้าวอิ่มแล้ว เพื่อให้ร่างกายค่อยๆ ปรับตัวครับ และถ้าวันไหนรู้สึกเพลียๆเหมือนจะเป็นลม ให้วางแก้วน้ำมะพร้าวลงทันทีแล้วไปหาน้ำหวานหรือน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยมาดื่ม แทนจะปลอดภัยกว่าครับ กลุ่มที่สี่เด็กทารกอายุต่ำกว่าหกเดือน กลุ่มสุดท้ายคืออาหลานตัวเล็กๆของพวกเราครับ ผมเข้าใจนะครับว่าปู่ย่าตายายย่อมอยากมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้หลาน บางท่านเห็นว่าน้ำมะพร้าวบริสุทธิ์มีประโยชน์ก็อยากป้อนให้หลานกินบ้าง เผื่อหลานจะผิวสวยแข็งแรง แต่ช้าก่อนครับท่าน ระบบย่อยอาหารของเด็กทารก โดยเฉพาะที่อายุยังไม่ถึง หก เดือนยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ครับ กระเพาะของเขายังไม่มีเอนไซม์ที่จะมาย่อยสารประกอบบางอย่างในน้ำมะพร้าวได้ดีพอครับ หากเราป้อนน้ำมะพร้าวเอาให้เขา สิ่งที่ตามมาคือหลานจะท้องอืด แน่นท้องร้องไห้งอแงเพราะปวดท้องครับ และที่น่ากังวลกว่านั้นคือน้ำมะพร้าวอาจจะไปเจือจาง อำย่อยในกระเพาะทำให้ทารกย่อยนมแม่ได้ไม่ดี และไม่ได้รับสารอาหารจากนมแม่เต็มที่ครับ แถมความหวานของน้ำมะพร้าวอาจจะทำให้หลานติดรสหวานจนไม่ยอมกินนมหรือกินข้าวบดในอนาคตได้ครับ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับหลานรักในช่วง หก เดือนแรกคือนมแม่ล้วนๆครับรอให้หลานโตสักนิดเริ่มกินข้าวบดได้แล้ว ค่อยๆ เอาช้อนแตะน้ำมะพร้าว ให้เขาลองชิมทีละนิดดูว่าเขาแพ้หรือท้องอืดไหม แบบนั้นจะปลอดภัยและดอีต่อสุขภาพของหลานเราที่สุดครับ ส่วนที่ สาม กฎเหล็ก ห้า ข้อเพื่อการดื่มน้ำมะพร้าวอย่างปลอดภัยและเป็นยา เอาละครับ อันผู้ใหญ่ที่เคารพทุกท่าน หลังจากที่เราได้ทราบทั้งข้อดีและข้อเสียกันไปแล้ว หลายท่านอาจจะเริ่มรู้สึกกังวลใจว่า เอ๊ะ แล้วตกลงช็อตอันจะดื่มอย่างไรให้ปลอดภัย ไม่ต้องนอนกังวลว่าจะป่วยหรือเปล่า อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ เพราะในฐานะคุณหมอประเสริฐ ผมไม่ได้มาเพื่อหออ้ามท่านไม่ให้ดื่มของอร่อย แต่ผมมาเพื่อมอบกุญแจดอกสำคัญให้ท่านครับ กุญแจดอกนี้คือกฎเหล็ก ห้า ข้อที่ผมกลั่นกรองมาจากประสบการณ์ดูแลผู้สูงวัยมากว่า สามสิบ ปีกฎเหล่านี้จะเปลี่ยนน้ำมะพร้าว จากดาบสองคมให้กลายเป็นน้ำทิพย์ที่บำรุงร่างกายท่านได้อย่างแท้จริงงะเรามาค่อยๆ ไขกุญแจทีละดอกไปด้วยกันนะครับ กฎข้อที่ หนึ่ง ปริมาณต้องพอดี ทางสายกลางคือทางรอด ความผิดพลาดแรกที่ผมเห็นบ่อย อี้สุดจนแทบจะเป็นเรื่องปกติ คือความเข้าใจผิดที่ว่าของดีกินเยอะยิ่งดีครับ ท่านเคยเป็นไหมครับ เวลาไปตลาดซื้อน้ำมะพร้าวมาทีเป็นอุ้งใหญ่ๆ หรือซื้อมาหลายลูกแล้วดื่มแทนน้ำเปล่าตลอดทั้งวัน เพราะคิดว่าจะช่วยล้างพิษช่วยให้ผิวสวยเร็วขึ้น ในทางวิทยาศาสตร์การกระทำแบบอีอันตรายมากครับ โดยเฉพาะกับวัยเก่าอย่างพวกเราท่านต้องเข้าใจกลไกของร่างกายก่อนครับว่า ไตของผู้สูงอายุเปรียบเสมือนเครื่อง องค์กรองน้ำที่ใช้งานมานานครับ ประสิทธิภาพในการกรองของเสียและแร่ธาตุ ส่วนเกินมันไม่ได้รวดเร็ว เหมือนตอนเราหนุ่มๆสาวๆฟังเขาเล่ามาอานำมะพร้าวดี แกเลยเหมาดื่ม วันละสามลูกทุกวัน เป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆ วันหนึ่งแกมาหาผมด้วยอาการใจสั่นวิวๆ เหมือนจะเป็นลมพอเจาะเลือดดูค่าโพแทสเซียม สูงปรี๊ดจนน่าตกใจครับ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าอาม่าไปก็คือพิษครับ ดังนั้นทางออกที่ถูกต้องและง่ายที่สุดคือการ อินทางสายกลางครับสำหรับคนทั่วไปที่มีสุขภาพปกติ ผมแนะนำให้ดื่มเพียงวันละ หนึ่ง ลูกหรือประมาณ หนึ่ง แก้ว สามร้อยถึงสี่ร้อยมลก็เพียงพอแล้วครับ ปริมาณเท่านี้ร่างกายจะดูดซึมไปใช้ประโยชน์ได้หมด และไตก็ขับส่วนเกินออกได้ทัน โดยไม่เป็นภาระอับกฎข้อที่ สอง จังหวะเวลาสำคัญที่สุด ห้ามดื่มตอนเหนื่อยจัดหรือร่างกายร้อนจัด ข้อนี้สำคัญมาก และเป็นเรื่องอีคนไทยเรามักจะพลาดกันบ่อยที่สุดครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ วันที่แดดเปรี้ยงๆท่านออกไปทำสวนพรวนดินหรือเดินไปอัด กลับมาถึงบ้าน เหงื่อท่วมตัวหน้าแดงก่ำร้อนจนแทบไม่ไหว สิ่งแรกที่ท่านทำคือเปิดตู้เย็นคว้าน้ำมะพร้าวจียบยบ มากระดกคึกๆจนหมดแก้วเพื่อหวังจะให้ชื่นใจการทำแบบนี้เปรียบเสมือนท่านกำลังเอาน้ำแข็งสาดใส่แก้วบางๆที่กำลังอังร้อนจัดครับผลคือแก้วอาจจะร้าวหรือแตกได้ร่างกายเราก็เช่นกันครับ ภาวะนี้ภาษาชาวบ้านเรียกว่าน็อกน้ำเย็นเมื่อร่างกายเรากำลังร้อนจัด หลอดเลือดจะขยายตัวเต็มที่เพื่อระบายความร้อน แต่พอเจอน้ำมะพร้าวที่มีฤทธิ์เย็นจัดและเหมาะอีน้ำตาลธรรมชาติเข้าไปปะทะทันทีมันจะทำให้หลอดเลือดหดตัวอย่างรุนแรง และฉับพลันครับกระเพาะอาหารจะเกิดอาการเกร็งเองตัวทำให้ท่านปวดท้องจีขึ้นมาทันทีหรือบางท่านอาจจะเกิดอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะเพราะร่างกายปรับอุณหภูมิไม่อาทันครับยิ่งไปกว่านั้นในวัยผู้สูงอายุระบบควบคุมอุณหภูมิในร่างกายของเราทำงานช้าลงกว่าเด็กๆมากครับ การปิดยนแปลงอุณหภูมิที่รวดเร็วเกินไป อาจนำไปสู่ภาวะช็อก หรือเป็นไข้หัวลมได้ง่ายๆเลยครับ วิธีแก้ที่ถูกต้องคือความใจเย็นครับท่านต้องฝึกให้เป็นนิสัยเลยว่าเมื่อกลับมาจากที่ร้อนๆหรือเหนื่อยจะจัดให้ท่านนั่งพักก่อนครับนั่งตีอัดลมเบาๆเช็ดเหงื่อดื่มน้ำเปล่า อุณหภูมิห้องสักจิบรอให้ชีพจรช้าลงรอให้เหงื่อแห้งสักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเมื่อร่างกายเริ่มเย็นลงแล้วค่อยจิบน้ำมะพร้าวครับ รับรองว่าท่านจะสดชื่นปลอดภัยและได้ประโยชน์เต็มที่แน่นอนครับ กฎข้อที่สามตัดใจจากมื้อเย็นเพื่อการนอนหลับที่สมบูรณ์ผมรู้ครับว่าน้ำมะพร้าวมันอร่อย และบางอีลูกหลานซื้อมาฝากตอนเย็นเราก็เสียดายอยากจะกินให้หมดหมดไปแต่ผมขอกราบเรียนด้วยความหวังดีครับว่า หลังสิบหกนอนไปแล้วหรือพร้อมมื้ออาหารเย็นขอให้ท่านวางแก้วน้ำมะพร้าวลงเถอะครับทำไมถึงต้องห้ามทั้งๆที่มันเป็นผลไม้ เหตุผลข้อแรกคือน้ำมะพร้าวมีฤทธิ์เป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติครับ ท่านลองจินตนาการดูนะครับถ้าท่านดื่มตอนสิบเก้านอนพอท่านเข้านอนตอนยี่สิบเอ็ดนกำลังจะเคลิ้มแล้วท่านก็จะปวดปัสสาวะจนต้องตื่นพอเที่ยงคืนก็ตื่นอีกสามนก็ตื่นอีกการที่ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำคืนละ สามถึงสี่ รอบสำหรับผู้สูงวัยไม่ใช่เรื่องเล็กนะครับ มันทำให้การนอนหลับอับของท่านขาดตอนร่างกายไม่ได้พักผ่อนเพื่อซ่อมแซมตัวเองตื่นเช้ามาท่านจะเพลียมึนงงสมองไม่แล่นและเสี่ยงต่ออการหกล้มในห้องน้ำตอนกลางคืนด้วยครับ เหตุผลข้อที่ สองคือเรื่องของศาสตร์แพทย์แผนไทยครับน้ำมะพร้าวเป็นยาเย็นหินช่วงเวลากลางคืนเป็นช่วงที่อากาศเย็นลงร่างกายต้องการความอบอุ่น หากเราเติมความเย็นเข้าไปอีกจะทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานไม่ดีเกิดลมในท้องท้องอืดท้องเฟ้อนอนไม่สบายตัว และอาจทำให้ปวดแข้งปวดขามือเท้าเย็นได้ครับ ผมมีคนไข้ ชื่อป้ายายแกบอกให้ผมฟังว่านอนไม่หลับปวดฉี่ทั้งคืนพอซักประวัติไปมาถึงรู้ว่าแกชอบดื่มน้ำมะพร้าวหลังละครจบพอแกเปลี่ยนมาดื่มตอนสายๆแทนอาการปวดฉี่กลางคืนหายไปแกนอนหลับยาว ถึงเช้าหน้าตาแกสดใสขึ้นเป็นกองเลยครับดังนั้นจำไว้นะครับน้ำมะพร้าวเก็บไว้ดื่มตอนกลางวันดีที่สุดครับ กฎข้อที่สี่ปรุงแต่งคือยาพิษธรรมชาติอือยาดี เดินไปตลาดนัด เดี๋ยวนี้เราเห็นน้ำมะพร้าวปั่นนมสด น้ำมะพร้าวใส่นมข้นหวาน หรือน้ำมะพร้าวบรรจุขวดที่หวานเจออีฟวางขายเต็มไปหมด มันอร่อยลิ้นครับ ผมไม่เถียง แต่สำหรับตับและไตของพวกเรามันคือภาระหนักอึ้งครับ ความจริงอีน่าตกใจคือ น้ำมะพร้าวธรรมชาติ มีน้ำตาลอยู่แล้วครับ แม้จะเป็นน้ำตาลที่ดี แต่ถ้าท่านไปเติมน้ำตาลทรายเติมนมข้นน้ำหวาน หรือน้ำเชื่อมเข้าไปอีก มันจะกลายเป็นระเบิดน้ำตาลทันทีครับ เมื่อท่านดื่มเข้าไประดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งโง่สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ตับอ่อนของท่านต้องทำงานหนักเพื่อผลิตอินซูลิน ออกมาจัดการกับน้ำตาลเหล่านั้น สำหรับผู้สูงวัยไอที่ระบบเผาผลาญเนี่ยเริ่มเสื่อมถอย หรือท่านที่มีความเสี่ยงเป็นเบาหวาน การทำแบบนี้คือการเร่งให้โรคภัยหาเร็วขึ้น อับ นอกจากนี้ไขมันจากนมข้นหวานยังไปเพิ่ม ความเสี่ยงไขมันอุดตันในเส้นเลือดอีกด้วย ดังนั้นกฎเหล็กข้อนี้คือต้องใจแข็งเองครับ เลือกดื่มเฉพาะน้ำมะพร้าวสดร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่นม ไม่ต้องใส่วุ้นมะพร้าวเชื่อม สั่งร้านค้าว่าไม่หวาน หรือทางที่ดีที่สุด ซื้อเป็นลูกมาเชาะเองครับ รสชาติหวานอ่อนๆ หอมแบบธรรมชาตินี่แหละครับ คือรสชาติอีที่ร่างกายของเราต้องการจริงๆ กฎข้อที่ ห้า ความสดคือหัวใจสำคัญ ข้อสุดท้ายแต่สำคัญ ไม่แพ้ข้ออื่น คือแหละเองที่มาของน้ำมะพร้าวครับ ในยุคที่ความสะดวกสบายมาเป็นที่หนึ่ง เรามักจะเห็นน้ำมะพร้าวบรรจุกล่อง หรือบรรจุขวดวางขายในร้านสะดวกซื้อ ท่านอาจจะคิดว่ามันเหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคุณค่าทางอาหารมันต่างกัน เราฟ้ากับเหวครับน้ำมะพร้าวเอาที่ผ่านการแปรรูปส่วนใหญ่ต้องผ่านความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อ ซึ่งความร้อนนี่แหละครับที่ไปทำลายเอนไซม์ที่มีชีวิตและวิตามินบางชนิดให้หายไป นอกจากนี้เพื่อให้เก็บได้นาน ผู้ผลิตบางรายอาจจะใส่สารกันบูดหรือแต่งกลิ่นสังเคราะห์ ซึ่งมุตับของท่านต้องทำงานหนักในการขับสารเคมีเหล่านี้ออกจากร่างกายครับ ร่างกายของผู้สูงอายุต้องการสารอาหารที่มีชีวิตต่อจากธรรมชาติเพื่อไปซ่อมแซม ส่วนที่สึกเหรอครับ ไม่ใช่แค่ต้องการน้ำหวานหวานดับกระหาย ผมจึงอยากแนะนำให้ท่านพยายามหาอื้อมะพร้าวเป็นลูกครับ อาจจะดูยุ่งยากหน่อยที่ต้องมาเชาะหรือต้องให้ลูกหลานช่วย แต่เชื่อผมเถอะครับว่าความพยายามอันคุ้มค่า เมื่อท่านเฉาะมะพร้าวสดๆ น้ำที่ไหลออกมาคือความบริสุทธิ์ที่ธรรมชาติ กลั่นกรองมาให้ท่าน ไม่มีสารเคมีเจืออปน มีแต่วิตามินและเกลือแร่ที่พร้อมจะดูแลร่างกายท่าน ลองนึกภาพท่านนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านเฉาะมะพร้าวน้ำหอมลูกยกอ้อมๆกลิ่นหอมฟุ้งลอยแต่จมูก ยกขึ้นจิบช้าๆ ซึมซับรสชาติของธรรมชาติ นั่นแหละครับคือความสุขที่แท้จริง และเป็นยาอายุวัฒนะที่เงินหมื่น เงินแสนก็หาซื้อไม่ได้ครับ กลับไปที่ยายบัวครับ หลังจากแกเปลี่ยนมาจิบน้ำมะพร้าวแก้วเล็กๆ หลังอาหารกลางวันอัน ตอนนี้แกไม่เคยเป็นลมอีกเลยครับ ท่านผู้ใหญ่ครับ ธรรมชาติคือยาวิเศษ ถ้าเราใช้เป็นวันนี้ลองทำเพื่อต่ออัวเองสักข้อนะครับ จะงดดื่มตอนเย็นหรือเลิกใส่น้ำตาล คอมเมนต์บอก สัญญาใจของท่านไว้ข้างล่างหน่อยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม และแชร์ให้คนที่ท่านรักด้วยนะครับ คุณหมอประเสริฐ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ